สวัสดีนานานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ออกมาหาปลาช่อนนะครับ วันนี้มาสองคนกับบันเอียด แต่ว่าไปคนละทาง เดี๋ยวเจอกันที่ ทุ่งนาไปหาช่องนา แต่ถ้า เจอ หมายข้างทางก็ตีข้างทางดู โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าจะได้เปล่าวันนี้ โอเค ลองตีช่องข้างทางดู โอ้ โอ้ โอ้โอ้โห หลุด เย็ดเคเอ้ย อืม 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 อืมอืมอืม
Nice.
อืม อืม โดนจนได้ โดนจนได้ โอ้กินไม้กินไม้ อืม อืมไซส์สวย แต้มแรก <laughs> นี่ไงบอกแล้ว ว่ามันต้องกัด ดำปีโอเต็มปากเลย เต็มปาก ทีเล็ก <coughs> หนีเฉย สายสวย ครึ่งโลได้ ประมาณ หกขีดเจ็ดขีด สุดยอด กล้วยทอด หนึ่งแต้ม โอเค เดี๋ยวมาลองตีตรงนี้ดู เมื่อกี้ได้ฝั่งนู้นข้างทางแล้วก็เดินเข้ามาข้างใน ลองตี ต่อไม่รอเร็ว อืมอืม อืม กัดแล้ว แต้มที่สอง มา อ่า เฮ้ยหลุดพอดี <laughs> หลุดพอดี <coughs> ไป อืม บอกแล้วต้องมีตัว หมายเดิมแต้มที่สอง กัดอยู่ข้างใน หญ้านู้นเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ากล้องเมื่อกี้ ใส่ใช้ได้ ฉันกลับคอ ตัวนี้ปล่อยนะครับ ไม่เอา ไม่เอาติด gripper ครับ ปล่อยใน อย่างนี้ไป <laughs> สองแต้ม โอเค ไป